จ้องกุด
เนี่ยยังยังนั่งดำมาถึงเนี่ยเนี่ย
ลงมา
เล็กๆนั่นเล็กนั่นนั่นนั่น
ตัวนี้ตัวนี้มาเดี๋ยวนั้นลงสตอรี่เลยจ้ะ
นะนี่เอาเต็งเต็งจน เน้นตั้งตาลอยปันหลัง
สี่
เฮ้ยด้วยเดี๋ยวผมก็จะตั้มเบอร์เจ้าตายไม่อยู่น่ะ
ฮะ
ตั้มเบอร์เจ้ากับไอ้ สอมอย่างเงี้ยเลย แต่ยังไม่ไปเจ็ดน้ำได้ปะ
เอาไปเจ็ดน้ำจะไปใต้โบนูปล่ะ
มันเจ็ดเลยแหละ เพื่ออะไรจนหมดร่วมกับเขามั้งเหรอ
แน่นอนฝนล่วงเลยพวกนี้ สามหมดเลยเจ๊ตัวนี้
ตามหมดเลย แดงเลยเพื่อ อย่างเลงด้วย
เก่งก็ใจได้
อายุ เป็นได้จ้องคนเลยได้ไงนี่
ตาเราต้องปี
นะ จ้องปีได้ได้ไงนี่
เดี๋ยวไปเอาเลยไหมเจ
ไปเอาเลย เดี๋ยวเราเก็บบุญนี้ได้ก่อน
ได้เลย นี่ยังเวลาว่างแล้วเอาได้จัดเกยบ้างล่ะนะ
แต่งได้มั้ง เดี๋ยวลูกกับหลานต้องรัก
อืม ไอ้ขี้ เด็กๆ เก็บไว้ <laughs> ตัวเอ้ยละมาเดี๋ยวเจ็ด
เจ็ดปี
เล่เก่งนิด งามปะ ก็อย่าเก่งเลย
เก่งตามเตี้ยว ตัวนี้ ตามเต็มสามเตี้ยวสองเตี้ยว ปนปน
เก็บไก่ไหวอ่ะผม รวยเดี๋ยวเขา ดอนไม้น่ะ งามเลยเขาเห็นในเดี๋ยวตอรี่ เบาดำเบาดำ อืมร้อยเล่นมือร้อยตัวนี้ <coughs> ตัวนี้เอ็มดีบ็อกเลย
นั่นไอ้ตัวนู้นบอกไอ้ตัวนี้ปืนเนี้ย เหยียบน้อง ไม่ค่อยได้
เวียนเมียมา
เจ๊ ไม่ค่อยได้เวียนดิก้นมันไหลอย่างไม่รู้สีไม่ค่อยได้เนี่ย ผมว่า เนี่ยว่า ลังเนี่ยเดือนมีนาอะไรจัดเต็มเนี่ยไป พอได้เลี้ยงมั้ง เล็บมันยาวนี่ก็เก๋ไม่ค่อยได้
ควรตีเลือดปัน
ข้องบ้านไล่ตัวเลย ตัวก็ไล่ที่
บ้านวายบ้านวายปีไปบ้านไม่ได้ไปดีเพราะว่าไปวันนี้ มันอยู่หลาไม้ไม่รู้อยู่
รับเปียจ้ะ เล่ว่าจุด จูนจอบหลายนึง
เออเดี๋ยวไปวะ
อยู่ดีเลยอยู่ไม่เนี่ยเลย
มันร่องหุ่น
ไม่แต่นู้นอยู่หลังอยู่หลาเจ
แบบตรงตึกๆนะคิด
อยู่ไกลๆต้องรู้แต่ว่าความร้อนความไร หัวเลยน้ำหนักสามสอง
หน่อย ว่ามากอ้อมาก
เลย ไก่เป็ดเดือนเลย
มากตาไก่เต้าเลย
นั่น ขึ้นเต็มเต็มต้องออกต้องเจ็ดนี่ ก็ได้ผัวบ้านได้ ได้ผัวบ้าน
มันปล่อยไม่ใช่เหรอ
ตั้งเนี่ย
ว่าไปไหม ที่กันใต้บางทีกี่กันลูก
ทองแต้วตัวนี้ทองแต้ว
แกนี่ก็อ้ามเลย
อย่างผู้นอนอยู่เลยคนนะ
ไม่เวลาได้เต็งนี่